จากอยุธยาถึงกรุงธนบุรี คลิปนี้ก็เป็น EP ที่ 4 นะขอรับที่เรากลับมาที่เมืองบางกอก พระนครกันขอรับ สถานที่แห่งนี้นั่นก็คือวัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหารเป็นมรดกทางวัฒนธรรม มนต์เสน่ห์ของกรุงเทพมหานครนั่นเองขอรับ แน่นอนว่าวัดอรุณเนี่ยมีเรื่องราวประวัติศาสตร์ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา และเรื่องราวอีกมากมาย แต่ว่าวันนี้ที่นี่กรุงเก่าขออนุญาตมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับพญายักษ์ทั้งสองตนนี้กันนะขอรับและตรงนี้ก็คือ ที่ตั้งของพญายักษ์คู่แรกของสยามประเทศ มีอายุราวๆ 200 กว่าปีเลยนะขอรับ สร้างขึ้นตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 3 โปรดให้ช่างหลวงฝีมือดีแห่งกรุงรัตนโกสินทร์เป็นผู้ปั้น ยักษ์ก็เลยออกแบบมาตามศิลปะไทยโบราณ ลักษณะน่าเกรงขาม งดงามวิจิตรการตาเลยขอรับพญายักษ์ทั้งสองตนนี้ ยืนเฝ้าซุ้มประตูยอดมงกุฎได้แก่ยักษ์สหัสเดชะ มีกายสีขาว และยักษ์กายสีเขียวก็คือทศกัณฐ์ทั้งสองถูกปั้นด้วยปูน ประดับด้วยกระเบื้องเคลือบสี เป็นลวดลายเครื่องแต่งอย่างสวยงาม มือทั้งสองกุมกระบอง ยืนด้วยท่าทีขึงขัง มีความสูงประมาณ 3 วา คนโบราณเชื่อกันว่ายักษ์ที่เฝ้าซุ้มประตู มีอิทธิฤทธิ์ในการขับไล่ภูตผีปีศาจ มีหน้าที่ปกปักรักษาสิ่งศักดิ์สิทธิ์และของมีค่าอยู่ภายในนั่นเองขอรับ มีเรื่องราวถูกบันทึกเอาไว้เมื่อวันที่ 24 สิงหาคม พุทธศักราช 2473 ก็ได้เกิดฝนตกหนัก มีอสุนีบาตถูกพญายักษ์ด้านหน้าพระอุโบสถทางด้านทิศเหนือ ถูกยักษ์สหัสเดชะนี่แหละขอรับ แต่ว่าไม่เป็นอะไรเลยนะขอรับ แค่เป็นรอยไหม้นิดเดียวเอง ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แปลกมากๆเลยนะขอรับ จากนั้นพระเดชพระคุณหลวงปู่นาคก็ได้บอกบุญเลี่ยนไหลให้แก่พี่น้องประชาชนในย่านนั้นนะฮะร่วมสร้างกันขึ้นมาใหม่ เราก็ทำพิธีสมโภชเบิดเนตร เพิ่มพลังให้แก่พญายักษ์ทั้งสองตนนี้ ให้เป็นพญาแห่งยักษ์ที่มีความศักดิ์สิทธิ์มีความสวยงามสง่าดังที่เห็นอยู่ปัจจุบันนี้แหละขอรับพญายักษ์คู่โบราณแห่งวัดอรุณลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาคู่นี้ เป็นพญาแห่งยักษ์ทั้งปวง เป็นพญายักษ์ที่มีประวัติความเป็นมาเก่าแก่ที่สุดของประเทศไทย เป็นพญาแห่งยักษ์ที่มีผู้คนเคารพศรัทธามาตั้งแต่ครั้งโบราณจบจนถึงปัจจุบัน มีความเชื่อกันว่าหากผู้ใดได้มาสักการะบูชายักษ์วัดแจ้งพญาแห่งยักษ์คู่นี้แล้ว ชีวิตจะมีความสุขความเจริญ ชีวิตคู่ก็มีความสุข มีโชคมีลาภมีความสำเร็จในหน้าที่การงาน ชีวิตก็จะพบแต่สิ่งดีๆตลอดไปนั่นเองขอรับ เรื่องราวของวัดอรุณยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะขอรับกดติดตามที่นี่กรุงเก่าเอาไว้ประเดี๋ยวในคราหน้าข้ากระผมจะพาไปลัดเลาะกันให้ถึงแก่นกันไปเลยขอรับ สายมูเตลูก็ไม่ควรพลาดนะขอรับสำหรับวัดอรุณ หรือว่าวัดแจ้ง แห่งเมืองบางกอกกรุงเทพมหานครนั่นเองขอรับหากใครมีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับวัดอรุณ สามารถคอมเมนต์มาบอกข้ากระผมได้เลยนะขอรับสำหรับในวันนี้ข้ากระผมและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนกราบขอบพระคุณสำหรับการติดตามและรับชม โชคดีมีความสุขทุกๆท่านขอรับ